ครับผมสำหรับองค์นี้นี่ไม่มีตะกรุดเนาะแต่เป็นเนื้อเปียกเงินเหมือนกัน เนื้อโลหะด้านในค่อนข้างที่จะออกทองนะต่างจากอื่นๆนะ และอย่างพิมพ์ขององค์นี้มัน ไม่ใช่ <laughs> ขอโทษที คือชัดมากครับท่านลองดูดิ ความชัดเนาะ ความชัดและเก่านะ เนี่ยอย่างนี้คือกระบวนการสร้างเชิงช่างถูกต้องนะ ส่วนใหญ่ที่เป็นเปียกเงินอย่างนี้ผมจะมีแต่ พิมพ์นิยมนะ พิมพ์นิยมก็จะมี 2-3 แบบเนาะ แต่ผมก็ตีเหมาว่าเป็นพิมพ์ ส่วนใหญ่ก็จะตีเหมาว่าเป็นพิมพ์นิยมทั่วไปนะสามัญอะไรเงี้ย เพราะในที่จำแนกออกมาจากพระครูเจดีย์นะพิมพ์นิยม ได้ถึง 13-14 พิมพ์เลยนะ ก็ขึ้นอยู่กับหลักที่เรามาเอามาจับในการจำแนกเนาะ แต่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องขนาดเนาะแล้วก็ในพิมพ์นิยมอย่างเงี้ยพิมพ์นิยมสามัญนะที่ผมเรียกเนี่ย จริงๆก็มีแยกย่อยไปอีกเนาะ ที่หน้าตาต่างกันไปเนาะ แต่ยังไม่ได้ ลงลึกเนาะ เอาไว้ก่อนแค่นี้ก็มหาศาลแล้วนะ นี่ท่านดูความคมชัดลึก พระสมัยใหม่ท่านไปดูแล้วที่ทำหลังๆไม่ได้สวยอย่างนี้นะ หรืออาจจะสวยมากไปเลยเนาะ อย่างนี้ก็คือ เชิงช่างนี่คือช่างหลวงความคมชัดดูนิ้วเท้าดูในที่เขาเรียกว่าส่วนที่ตาพระอินทร์อะไรเงี้ย จริงๆไม่ได้มีหรอกเมตตาพระอินทร์นะ อาจจะเป็นเรื่องในกระบวนการสร้างนะองค์นึงอาจจะมีนะบางองค์ที่เขาเล่นหากันเนี่ยแต่ว่าไม่ได้มีกันทุกองค์หรอกครับ เพราะฉะนั้นตำหนินี่อย่าไปพิจารณามาก พิมพ์ยังพอว่าได้นะเพราะยังต้องพิจารณาอยู่เนาะพิมพ์กับเชิงช่างอะไรเงี้ย แต่ตำหนินี่ ไม่ควรเนาะ กระบวนการสร้างแล้วดูเรื่องของเกรนโลหะไว้ครับ ต้องมีเกรนโลหะพระหล่อโบราณพระเก่า เพราะมันคือ แสดงถึงการผ่านกาลเวลาเนาะ แต่ว่าต้องเป็นธรรมชาติแค่นั้นเอง แล้วธรรมชาติเป็นแบบไหนท่านต้องศึกษาเองครับบอกกันไม่ได้นะ แต่ละคนก็เข้าใจต่างกันนะ คนมีพระกับคนไม่มีพระในมือก็ดูได้ต่างกัน องค์นี้ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ